สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน เขาชอบทำกันในติ๊กต็อกนะเนี่ย พริกทอด พริกหยวกทอดเด้อจ้า หนูนาเลยแจม อะไรวะ อุ้ย พริกผง หนูนาเลยแจมปลาทูมา เออ แต่มันก็เผ็ดแบบเผ็ดแบบสู้ได้อะเพื่อนๆ หนูนาขออนุญาตแกะกระเทียมก่อน อยากกิน กินกระเทียมแล้วปากเหม็น จริงๆ แต่ข่อยมัก ราดปลาจ่อมมาหน่อยหนึ่ง โอเค ลองชิมดู เห็นเขาทำกินกัน น่าอร่อยเพื่อนๆ กระดูกนะ กินกับปลาจ่อม ปลาจ่อมถ้วยเก่า พันปี กระเทียมลูกโดด นี่ก็มีน้ำซุปนะ ลองกินดูนะ ราดซอส เผ็ดหน่อยๆ กระเทียม อร่อยเลย เหมาะสำหรับปลาจ่อมอะ เวลาเรากินอะ เราต้องกินพริกตามใช่ไหม แล้วก็กระเทียมใช่ไหม กินอันนี้คืออร่อยเลยอะ เข้ากึ๊บ โรยซอสหน่อยนึง <laughs> ดำตั้งหน่อยนี่ อร่อยเลย แซ่บ เพื่อนๆ ทอด กระเทียม เข้าเลยอ่ะ เพราะว่าเราคนที่ชอบกิน กินกับปลาจ่อมแล้วกินกับลูกโดดตามอ่ะ พริกหยวก เข้ากันกึ๊บ คิดอะไรไม่มีผิดเลย มันต้องเข้ากันแน่ๆ เลย ผักกาดแก้ว กระเทียม อร่อย เดี๋ยวหนูนาไปซื้อโต๊ะใหม่กัน โต๊ะมันหัก เวลามันที่หงายท้อง อร่อย แซ่บเลยว่ะ ชอบว่ะ หนูนาชอบพริกหยวกย่างอยู่แล้ว เดี๋ยวทำให้สามีกินกับคุณแม่ คุณที่ชอบอ่ะ จริง แล้วกินกับปลาจ่อมอ่ะ เข้ากันกรึ๊บ กระเทียมตาม หนูนาชอบกินตรงท้องมัน ขี้มันว่างั้นเถอะ ใช้มือก็ดีไปละ เผ็ดตรงนี้แหละ หนูนาโรยน้ำมันหมู น้ำมันทอดปลาทูไปด้วยนะ อร่อยมาก แซ่บเด้อ รสชาติ ถุงหนึ่ง โรยน้ำมันงามันจะอร่อยไหม หนูนามีน้ำมันงา ออกร้อนท้องเหมือนกันเนาะ เผ็ดนะเพื่อนๆ เผ็ดอยู่ เพราะหนูนาไม่ได้เอาพริกออกเลย หนูนาจิลาแล้วจ้ะ แซ่บ เพื่อนๆ ลองไปทำกินดูเด้อ ทอด แล้วก็หยอดซอสโชยุก็ได้นะเพื่อนๆ โชยุก็น่าจะอร่อย เพราะหนูนาดูคลิปมา เขาทำด้วยโชยุ แต่หนูนาไม่มีโชยุไง หนูนาโรยซอสฝาเหลือง โอเค เพื่อนๆ ลองไปทำกินดูนะจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า